สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หลังจากที่ฝนหยุดพากันออกมาหาหน่อไม้ ไปเบิ่งน้ำมาแล้วบ่มีนะสติ๊กเนาะ
จ้า
พากันมาหาหน่อไม้หน่อไม้ซางไพรอยู่นาเจ้าของเด้อพี่น้องพอดี นาเฮาก็ได้เดี๋ยวเคนว่าจะมาตัดหญ้าอยู่ ตัดข้าวอยู่มื้อนี้
ต้นไหนนั่นบอกบอกเคนค่ะ
นา นานี่ยังเพิ่นได้ตัด
ต้นบอกยืดไว้บอก
มังลิ้นไม้หรือลิ้นฟ้า
เป็นหมากเนี่ย
บ่เห็นอยู่ของเทิงพอสติ๊ก
โอ้ไม่สวยบอกเคนเดี๋ยวมาเอาไปเอ็ดหัวเพิ่มด้วยนี่
แม่นเอานี่แหละบ่เคนก็มาตัดไปเอ็ดหัว อยากเอ็ดโต๊ะเอ็ดเตียงเอ็ดแค่อยู่
ฮักแหนงก็
หาเวลา กระทั่งยากพี่น้องรัดโตขนาด มีเวลาว่างเราก็จะทำไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆนี่
ที่บอกเคนเอาไปทำรั้วเนี่ยมันแตก
ไปทำรั้วไปทำ หลายๆอย่าง
มาพี่หน่อสับลาบอยู่พี่
เฮ็ดอีหยังนี่ครับที่
ไม่รู้
เดี๋ยวเฮ้ย
ไม่รู้ก็คือไม่เอา
ป๊าด
เอาไปเผาซุป เอาไว้ไปเอ็ดหน่อไม้ ถุง ทำบ่อยากให้กอมันขยายเพิ่มกว่านี้แล้วจ้ะ
ครับเพราะว่า ปีนี้ ตกหน้าแล้งบ่าวเคนจะ แต่งตรงนี้นำเพราะว่ามันมันใหญ่เกินไป มันกินเนื้อที่ของเรา เราจะได้ปลูกอย่างอื่นได้บ้าง
ส่งลูกนี้ซ่อนบอก
มีอยู่สามกอเนาะ
สามสุม
สามกอสามสุม โอ้ยไม้คักขนาดได้นี่
นี่ ที่ยังต้องกว้างนี่บอกเพียนนี่ทางเอาไผ่ออก เอาออกที่ครึ่งนึงแถวนี้ปลูกของได้เลยนี่
เนาะ
แถบนี้ทั้งแถบนี้
มุมนี้อยากปลูกมะพร้าวน้ำหอม
มีบอกกอนี่
เค็มเค็มห้วยฝั่งนี้จะก็จะเป็นห้วย
มีสอง มีสองหน่อบอกเพียนอ้อมไปสุ่มพุ่นแบบนี้
ไปไปเบิ่งสุมทางพุ่นกัน พากันอ้อมมาอีกฝั่งนึงแล้ว โอ้ยน้ำเต็ม ให้เต็มนามาดิ โอเคก็จอดรถอยู่ทาง บนที่ทางพูน ไม่ค่อยได้เข้ามาปันไหนมุมข้างในนี่ ถ้าเรา ตกหน้าแล้งหน้าถางทำดีๆนี่ ปลูกได้หลายอย่างเลยแหละบางเคนวะ
นี่นี่ก็เป็นคลองน้ำเนาะ
ฝั่งนี้ก็เป็นคลอง ติดกับห้วย น้ำเต็มห้วยอยู่
ตรงนี้มีไหมเอ่ยโอ้
มีไหมสุ่มนี้
สูงเลย
โอ้
ค่อยๆค่อยๆ
เหมือน
มันยังรุ่นนี้อยู่ นี่น้อยนี่หลายหลายจ้ะอีกจักอาทิตย์บอกเคนเอ้ยนี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่ แต่ไม่สั่งไผ่เฮาสิกินหน่อสูงมัน สำนี้สำนี้เฮาสิบ่เอาจ้ะ
ผู้ผู้ทางพุ่นมีอยู่สติ๊กข้างในผู้ก็หลาย
เอาเบิดละมื้อนี่สิเอาไปเผาเอ็ดหน่อไม้ถุงไว้ แต่ต้องเลือกเอามันได้ขนาดมันจึงเอา
บุกขนาดอืม บุ
โอ้ โดนล็อก
<laughs>
มาหางอ่ะ
บุขนาด
นี่เด้
โอเคบุมั่ง ชุบ
พาพี่น้องลายตาเด้อ นี่จ้ะเอาหน่อรุ่นนี้ดีสวยเลย
นี่ที่ไหน
นี่ แง่จิ้มบนนึงหักบนนึง จึ๊บนี่ เอาไปเผาซุป ทำหน่อไม้ถุงหู้ผู้หน่อผู้
ข้างในส่งหน่อ เดี๋ยวพวกเคค่อยเอาให้ก็ได้
เอาออกก่อนเกะกะ
หน่อหน่อเพิ่นสูงแล้วสูงแล้วก็มีเนาะ
สูงขึ้น
แต่ที่สูงแห้งก็ปล่อยเพิ่นบ่ หรือว่าได้คือเก่า
ได้คือเก่าบ่อยากให้มันเป็นกอ สูง ไปกอสูง โอ้ ไปไหนละบักเคนบัดนี้
<laughs>
นี่แหละเนาะ
จ้ะ อืม
บักไง
โอ้ย
เว้นไว้เว้นไว้ก่อน
ไว้ก่อน ค่อยมา
อ้อมหมดก่อน มาได้บ่ทางนี้หรือไปทางคุณได้บ่เคน
เดี๋ยวอ้อมไป อ้อมมาฟังพี่จ่าสติ๊ก
ไป
พากันมาอีกสุมอีกกอนึงละครับอืม นี่บอกเคก็จะเอาลี่มาใส่ไอ้โต่งอยู่ โคเก่า นาไหม ออกจากนา ต้นมะข้อ หมากกระเพาะของเราอยู่พูน
โอ้คนนี้หลายอยู่บ่
มีหลายพลาสติกสุ่มนี่ มีทั้งหมดสามสุ่มสามกอ ชุบ
ตรงยึดโกนี่กะ
ตรงนี้ นี่ก็สิ แต่งไว้ตอนนี้
นาท่งนี้จะเป็นนาซื่อเนาะ ซื่อ
อ่า
ไม่เยอะแยะเลยบ่เคนเอ้ยสูงอีก สูงไม่เป็นปีกเดี๋ยวค่อยมาเอามัน หน่อบักใหญ่
มีไหมทางคุณ
มีสูงแล้วหนึ่งหน่อ เด้อ
มาได้หลาย
ออกล่าสูงนี่ค่ะหมู่เขาเลยถ่วมหัวเบิดเลย มาเบิ่งสองเทื่อเลย นี่
ยังน้อยๆอยู่เนาะ
นี่นี่นี่เห็นแล้ว หาก็เริ่มแทง เต็มเลย ไปเผา
โอ้
หน่อเดียวพอซุปก็ได้ ให้หน่อใหญ่ๆ
อืม
อันนี้เว้นไว้ก่อนมึงดูแทง
โอ้ทะลุ
มันทะลุไหมเลย
ต้นไม้ขึ้นมาเลย
หน่อน้อยๆมันให้แบบกิน
แม่น
เต็มเลย
หน่อน้อยๆกำลัง เขียวๆอยู่
แทงขึ้นน้อยๆนี่เนาะ
แม่นจ้ะคุณดิ
นั่นดิ อีกจักอาทิตย์นี่ดิ นี่นี่แบบนี้เต็มเลย นี่ดิ เพราะว่าจุ่มนึ่งหันกอหันโอ้ย หลายเนาะหน่อไม้อันนี้ มันยังบ่ออกบ่หลายเนาะ
เราจะมาเผาไว้ เก็บเรื่อยๆไป อ้อมกลับไปอีก ผ่านหน้าไปได้ <laughs> ยังพันได้ตัดคันได้อยู่ มีเห็ดบ่ไปรอบเบิ่งเห็ดบ่
จ้า
น้ำโพน เผื่อเห็ดลักออกให้เราเก็บ มาแล้ว <laughs>
อันนี้เอาไปเผาซุป อันนี้เผาไว้แต่ไม่ถุง
อันนี้เอาเอ็ดไม้ถุงเนาะ
จ้าเผาเผาแล้วก็ไปนึ่ง นึ่งแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้ทำซุป
เมื่อกี้เราเดินไปเอาพูน สามกอข้างหลัง
ริมคลอง
ฝนตกกะ กะสีหกๆแน่ โอเคสติ๊กคุยกันว่าสิบตัดสิปล่อยให้เพื่อน ดูดซับน้ำไว้อยู่แบบนี้เนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ดินเราไหลครับเพราะดินเราเพิ่งถมใหม่
<laughs> แม่น
มันก็สิเบิ่งหกๆแน่แต่ก็
<laughs>
ที่เป็นต้นไม้ก็ เขาแหวกวงโคนไว้อยู่เนาะสติ๊กเนาะ
จ้าไปเมื่อทำเมนูซุปหน่อไม้จ้า
ไป กลับบ้าน ป๊าดแม่นี่อย่างนี้สติ๊ก
ไฟไหม้
เห็นไหม
<laughs> ไฟไหม้บ้าน วันนี้ลูกกุ๊กกั้ว เอาหน่อไม้แล้วบัดนี้ได้มาแล้วกะ
เป่า เนาะ
หน่อเดียวก็พอดอกซุปที่เหลือสิใส่ถุงไว้ สติ๊กเอ็ดหน่อไม้เขียนบ่เป็นพี่น้องเอ็ดไหนเผาแบบนี้แล้วเอาไปเขียนแล้วเอาไปนึ่งบ่เอ็ดแนวไหน บอกสติ๊กหน่อยเด้อ
เขียนคือเอาไปเป็นเป็นเส้นๆฮะ
จ้า เผาแบบนี้แล้วไปเอ็ดเป็นเส้นๆแล้วเอาไปนึ่งบ่แบบนี้แล้วเอามาใส่ถุงบ่ หรือแนวใด
เนาะผู้ใดมีความรู้แนะนำหน่อยเด้อจ้า
เฮ็ดเอาไว้ซุปฮะเละเฮ็ดหน่อไม้นี่สติ๊กว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะเผาเสร็จแล้วแล้วทำมาเป็นเส้นๆเสร็จแล้วเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็แขวนไว้แบบนี้ เก็บไว้ได้เป็นปี
นี่ดิ ที่ทำ
อันนี้สติ๊กเก็บไว้กินเอง
เขียนไว้แบบนี้
เดี๋ยวมันจะหมดฤดูเลยเด้ มันจะบ่มีกินได้แบบนี้หนาเลย
ส่งให้แต่พี่น้องเมื่อแต่ของไม่ได้กินเด้อเนาะ
หาไว้กินเองแล้วจ้ะบัดนี้
<laughs> หาไว้มั่ง
ห่อไว้แบบนี้แหละ
อืม
อันนี้สติ๊กก็สิทำเป็นหน่อไม้ถุงคือกัน เผาแบบนี้แล้วสติ๊กจะเอาไปนึ่ง
เพราะว่าหน่อไม้นี่กำลังเริ่มออก
แม่นจ้ะไฟ
เริ่มออก
สางไผ่นี่ค่ะ
สมุนไพร
จะเอาสางไผ่มาไว้นึ่งบัดนี้ ทำหน่อไม้ถุง แต่สางไผ่สติ๊กจะเอาไปเผา
พี่น้องอยากได้แบบนี้ตะกี้พี่น้องสั่งอยากได้แบบเผาเผาแบบนี้เนาะ
เนาะเผาแล้วส่งเลยบอกว่าต้องล่างต้องหยังเผาเลย
นั่นแหละเฮาเอ็ดบ่เป็น
ใส่ถุงเลยบอกพี่น้อง
หรือว่าเผาแล้วมาปอกก่อนแล้วก็ใส่ถุงหรือจังใด
นั่นเด็ก
นั่นแหละเฮา
เอ๊ะเบลเดี๋ยวมาจากสิโบเปื่อยค่ะ
ไม่ไม่จังใดให้ถึงพี่น้อง
เพราะว่า เฮาเผาแล้วค่ะเฮาจับมันค่ะมันเปื่อยเด้
เนาะ
เผาแล้วแล้วเอาไปนึ่งแล้วก็คีบเอาเผาแล้วปอกเปลือกล้าง
ใช่อาจจะเป็นไปได้ ล้าง
แล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็ใส่ถุง
แล้วก็นึ่ง
แล้วก็ทำเหมือนนี่มัดไว้แบบนี้บอก
เนาะ อาจจะช่วยได้ ระหว่างนี้ให้ตาติ๊ก เผาหน่อไม้ไปก่อนใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยจ้ะเผาให้ไหม้ให้เบิดเลย มันจึงหอมเนาะ
จ้า
ทำให้หน่อไม้ของเราสุกด้วยเดี๋ยวรอ สติ๊กเผาเสร็จก่อนเนาะครับเนาะ เผาเรียบร้อยแล้ว มาทำให้เพิ่นเป็นเส้น จะใช้ไม้แหลมก็ได้ใช้เข็มก็ได้เนาะ
จ้าไม้จิ้มฟัน อืม ทำให้มันเป็นเส้นเอาหน่อเดียวก็พอจ้ะ เนื้อเยอะ ตัด แล้วก็เอาไปต้มให้จืดแบบนี้ แล้วค่อยมาต้มกับน้ำใบยะนางอีกเทื่อนึง ต้มหน่อไม้ใส่น้ำใบยะนางไว้เลยมาเก็บผัก ผักกาดหญ้า นี่จ้ะ ไปกินกับ ของคู่กันด้วยสะ มันยังอยู่สูง
มันอยู่สูงเนาะ
สูงอีหลีมันเป็นหนามพูจ้ะ ให้ยอดงามๆเอาเหยียบเข้าไปรถมันแห้งแตกมันบ่เป็นอย่างได้มันบ่ได้ตายดินี่
บ่ตายบ่
หื
บ่ตายแต่เฮาหนี
แห้งเอ็ดเครือมันขาดมันแห้งแตกพูไปพู
ย่านหนามเนาะ
ย่านหนามเนี่ยแหละปัญหามันค่ะ
อืม
เคยเกาะเธอนึ่งเลย เอาเอาเท่าที่เอาได้เลย
เอาเท่าที่เอาได้เนาะ
ยื้อเอา จับผักกาดหญ้าไปกินกับซุปหน่อไม้จ้ะ ยอดอวบๆนั่นแหละ
เอาแต่ยอดมัน
ปลูกเนาะมันหักล่ำ
ไม่
มันขยายพันธุ์เร็วๆดินี่
ปลูกแป๊บเดียวเนาะ
ปลูกแป๊บเดียว ไปทั่วเลยแล้วนี่
ไปทั่วน้ำก็หลายอีก
หาเมนูเช้าหากจะได้กินเที่ยง น้องเอ้ยเผื่อได้กินเที่ยงพอดีกินข้าวเที่ยงจะได้ออกไปตัดเข่าจะบัดนี้ค่ะ หน่อไม้ที่เราต้มกับน้ำใบยะนาง ต้มจนน้ำเกือบแห้งจ้ะ เอาเหลือไว้พอคลุกคลิก ปรุงเครื่องจ้ะบัดนี้ เครื่องปรุงของเราก็จะมี ซุปหน่อไม้ก็จะมีข้าวคั่ว โอ้ลืมอย่างหนึ่งบ่ทันละ ลืมงา ลืมขั่วงา พริกขั่ว หอมแดง น้ำมะนาว ก่อนหน้าสติ๊กใส่น้ำปลาร้าลงไปใน ตอนต้มเลยจ้ะตอนกับน้ำใบยะนาง น้ำปลานิดนึง เดี๋ยวมันสิเค็ม ร้อน หอมมากเลย ปรุงรสตามใจชอบจ้ะพี่น้องจ้าแบบนี้พร้อมเสิร์ฟจ้า ผัก ของกินคู่ กับซุปหน่อไม้ น้ำใบยะนางด้วยจ้ะนี่ ข้นๆใส่แต่หอมแดงบ่มีต้นหอมผักชี
กินก่อน กินแล้วจะได้ไปนาไปเฮ็ดเวียกต่อ
ไปตัดเข่าเนาะ
แม่น ยังหลาย ยังหลายอยู่
<laughs> ทุ่งนี่แหละมันใหญ่หันมันกว้างหัน
ตรงนี้หลาย
หาไร่หกไร่พู
แต่ก็ค่อยเอ็ดไปครับ มือนิดหน่อยพอดีฝนหยุดแล้วนำ อืม
แซ่บเนาะหน่อไม้สดมันจะมีความหวานความกรอบของน้ำใบยะนางอีกบัดนี้
อืม ครับ
นัว
ช่วย
บอกบอกเคนชอบซุปหน่อไม้ใส่ ให้ใส่มะนาวหอมๆเปรี้ยวๆพี่น้องไม่ได้ซุปแบบซุปแบบลาวๆเขาสิบ่ใส่เนาะอันนี้ซุปแบบกึ่งภาคกลาง
ภาคกลาง แซ่บ
ได้ใส่มะนาวนำ แซ่บมันวะ
อืม
อันเด้อหอมผักอันนั้นน่ะ สาวติ๊กสิตำมะหุงต่อจ้ะกินกับน้องให้ให้บอกเคนกินข้าวแล้วบอกเคนสิไปตัดข้าว
ของครับต้องเดินด้วยท้อง
สาวติ๊กก็สิไป ไปช่วยทางแถว ซี เอส ดี เอส ตงคือกันจ้ะ แต่ว่าสิพากันกินข้าวกินน้ำแล้วค่อยออกไปน้ำบอกเคนเนาะ
แม่ครับ
นี่จ้ะ
ผมเคยกินก่อน
แซ่บ
พาพี่น้องไป นามาพร้อมไปเก็บหน่อไม้มาทำเมนูแซ่บๆแบบนี้ครับสุดยอดเลย
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวสาวติ๊กสิเอาใส่ถุงไว้จ้ะ
ครับ ทำหน่อไม้อันนั้นแหละที่เราคุยกันเนาะ
จ้า
อัดใส่ถุงเผาใส่ถุงไว้ครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า